ศึกตำนาน4อัศวินหรือว่าการวิบัติ4อัศวินตอนที่ 90 และถ้าเกิดใครต้องการเติมเกม Marvel Snap Overwatch Zepeto Free Fire ROX ROV สามารถเติมได้ที่เซตั้งบริการเติมเกมเติมเกมราคาถูกเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้ออกเดินทางคำว่าทุกคนที่ว่าเนี่ยก็มี 3 กลุ่มเนาะเพราะว่ากเวนกับเพอร์ซี่เนี่ยจะไปด้วยกันส่วนแลนสล็อตเนี่ยคือกลับบ้านเกิดไปหาพ่อเขาไปคนเดียวทางฝั่งทิสซันเนี่ยก็จะมีเจดชิออนและก็ไอโซไปด้วยและแล้วการเดินทางก็ได้เริ่มต้นขึ้นตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดในตอนนี้อลิซาเบธกับดัตเนี่ยกำลังจ้องมองว่าเขาออกเดินทางและเสียงของอลิซาเบธก็ได้พูดออกมาว่า พวกเขาในตอนนี้นะไปไกลจนเรามองไม่เห็นแล้วล่ะและจากนั้นดัตเนี่ยก็ได้พูดมา นั่นสินะฉันไม่คิดเลยว่าฉันนะจะเป็นคนส่งลูกชายเรานะออกไปผจญภัยที่อันตรายขนาดนี้นะ คือมันก็หนักใจอยู่แหละไอ้คำว่าพ่อเนี่ยทิสซันน่ะค่อนข้างเกลียดฉันแล้วก็เกลียดมากเกลียดมากเลยล่ะอลิซาเบธที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไปแล้วว่าแต่ว่าเรื่องนั้นใครบอกนายกันล่ะเมเรียวดัตเพราะว่าเท่าที่ฉันได้รู้น่ะเหมือนว่าทิสซันน่ะค่อนข้างยกย่องนายมากเลยนะดัตที่ได้ฟังคำนี้เนี่ยตัวเขามันจะเขินเล็กน้อย ไม่เคยได้ยินจากหมอนั่นสักทีแล้วจากนั้นอลิซาเบธเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาเนี่ยจะต้องหาเจอแน่ทิสซันน่ะเขาเป็นลูกของเราลูกของเมเรียวดัตบุคคลผู้เป็นผู้นำของเรา7 บาปไม่ใช่หรอและที่มากกว่านั้นเลยคือตัวของนายนะปกป้องเมืองเรียวเน็ตไว้เมเรียวดัตดัตที่ได้ฟังคำนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยทำท่าทางแปลกๆนะแทนที่เขาเนี่ยจะเขินแต่ว่าในครั้งนี้เมเรียวดัตเนี่ยกลับเงียบใส่อลิซาเบธและจากนั้นดัตเนี่ยก็ได้พูดออกไปว่าตัวฉันก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นสิ้นคำพูดนั้นอลิซาเบธเนี่ยก็จับสงสัยได้อลิซาเบธเนี่ยก็ได้ถามกลับไปมีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรอเมเรียวดัตตัวของดัตเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า คือความจริงแล้วฉันน่ะได้ยินเรื่องบางอย่างมาจากแลนสล็อตเรื่องของเจ้าหญิงที่อาณาจักรคาเมเลียตัวเธอน่ะเพิ่งมาที่ประเทศนี้ได้แค่ไม่กี่วัน แต่แล้วเธอก็ได้หายตัวไป ความจริงแล้วเธอน่ะไม่ได้หายตัวไป และที่หนำซ้ำเลยคือความสามารถของเธอนั่นคือพลังที่สามารถคาดเดาอนาคตได้และพลังอนาคตที่เธอสามารถคาดเดาได้นะมันคืออนาคตของจริงไม่มีบิดเบือนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนั่นเป็นเรื่องจริงและพลังนั่นมีจริงแล้วก็ในตอนนี้เธอน่ะถูกลักพาตัวไปแล้ว ด้วยฝีมือของอาเธอร์ ตอนนี้คือลูกใหญ่นะกำลังใกล้เข้ามาแล้วอลิซาเบธแล้วจากนั้นมังงะก็ได้ตัดไปหากินิเวียกินิเวียตอนนี้เนี่ยก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นเหมือนตัวเธอในตอนนี้เนี่ยถูกลักพาตัวมาที่ใดที่หนึ่งและจากนั้นเสียงของไอรอนไซด์เนี่ยก็ได้พูดออกมา ในตอนนี้พวกเรามาถึงแล้วครับเจ้าหญิงกินิเวีย ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรคาเมลอต และกินิเวียเนี่ยก็ได้เผยตาให้เห็นครั้งแรกถึงอาณาจักรคาเมลอตและนี่เป็นครั้งแรกของเราที่ได้เห็นถึงอาณาจักรนี้ถ้าเกิดเราดูจากอาณาจักรของอาเธอร์เนี่ยไม่ต่างอะไรเลยนะจากตอนจบของ7บาปนั่นก็คือเมืองนี้จะมีแบบลักษณะแบบภูเขาที่มันขึ้นข้างบนฟ้าปราสาทที่ขึ้นมาจากบนฟ้าบ้างคือทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่มี dimension ของมันเมื่อแรงโน้มถ่วงที่อาณาจักรนี้เนี่ยมันจะไม่มีเว้ยทุกอย่างเนี่ยมันจะแลขึ้นสเปซสปะมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของอาเธอร์อะไรอย่างนั้นนะเมื่อตัวของเธอได้เห็นอาณาจักรคาเมลอตครั้งแรกตัวเธอเนี่ยก็ไม่มีท่าทีตกใจอะไรเลยแต่ว่าในตอนนี้กลับเป็นไอรอนไซส์เองที่ได้ตกใจ นี่เธอจะไม่มีท่าทีตกใจหน่อยเลยเหรอ เอาเหอะฉันคิดว่าเธอน่ะคงเห็นมันแล้วผ่านด้วยพลังเวทของเธอน่ะนะและจากนั้นกินิเวียเนี่ยก็ได้พูดออกมา งั้นจากนี้ฉันน่ะจะไปคนเดียวนะ ว่าแต่ว่าตรงนั้นน่ะใช่อาณาจักรไม่สิใช่ปราสาทที่ราชาอาเธอร์น่ะอยู่หรือเปล่าไอรอนไซต์ตอนนี้เนี่ยก็ยิ่งตกใจใหญ่ใจฉันตกใจไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยนี่เธอรู้แม้กระทั่งภาพแห่งนี้และยังที่อยู่ของราชาของเราเลยงั้นเหรอแต่ว่าจะยังไงก็เถอะในตอนนี้เธอนะก็อยู่กับเราแล้วและถ้าเกิดเธอไปทำเรื่องอะไรไว้แล้วก็มีหวังฉันได้โดนราชาอาเธอร์เฉ่งหัวแน่เพราะฉะนั้นแล้ววินาทีนั้นกินิเวียเนี่ยก็ได้พูดกลับมา ก็แง่ล่ะนายจับฉันได้นายก็เลยคิดว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเครดิตของนายงั้นสิเป็นผู้ชายที่น่าเบื่อชะมัดไอรอนไซที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไปฉันคงไม่ต้องแคร์หรอกมั้งว่าเธอน่ะจะพูดอะไรกับฉันเพราะว่ายังไงซะเธอก็มากับฉันอยู่ดีกินิเวียเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าถ้างั้นฉันขอไปก่อนละและก่อนจะไปฉันขอสอนนายอย่างหนึ่งก็แล้วกันตัวของนายน่ะทำหน้าที่ได้ดีนะในฐานะของสุนัขเฝ้าประตูแต่ว่าในจังหวะสุดท้ายของชีวิตนาย นายน่ะจะกำลังร้องไห้ก่อนลูกชายของนายพร้อมกับที่ตัวนายในตอนนั้น มีเลือดท่วมตัว อ่ะฉันพูดมากไปหรือเปล่านะนายถึงได้หยุดไม่เดินตามมาถ้างั้นจากนี้ฉันจะขอไปคนเดียวละขอบคุณมากและเจอกันใหม่นะลอร์ดไอรอนไซจากนั้นกินิเวียเนี่ยก็เริ่มเดินมาตัวเธอในตอนนี้เนี่ยก็ได้มองซ้ายมองขวา โห ที่นี่งั้นเหรออาณาจักรคาเมลอต นี่มันก็เหมือนกับที่เราได้มีการเห็นในพลังเวทคาเลโรสโคปเลยแฮะแต่ว่าแลเหมือนทุกอย่างนะจะไม่ใช่ความจริงยังไงอย่างนั้นเลยเมื่อเดินมาพักหนึ่งตัวเธอเนี่ยก็ได้พบเจอกับต้นไม้อ่ะฉันคิดว่าที่นี่แน่นอนนี่คือประตูที่ทำให้เราได้พบเจอกันงั้นสิ เป็นทางเข้าที่ดีนะ โอวาซาโพเซฟาลาบิงโซ ลิโซนิคิเฮกัสสิ้นคาถาการไล่ของกินิเวียตอนนี้เนี่ยก็ได้มีพลังเวทบางอย่างมาห้อมล้อมอ๋อนี่ฉันพูดถูกด้วยงั้นสิ <laughs> จากนั้นตัวเธอเนี่ยก็ได้ถูกวาร์ปมาบนปราสาทตัวเธอที่ได้วาร์ปมาเนี่ยเธอก็ได้เห็นอาเธอร์กับเมอร์ลินเนี่ยกำลังยืนกันสองคนวินาทีนั้นเสียงของกินิเวียเนี่ยก็ได้พูดออกไปขอโทษทีนะนี่ฉันมาขัดเวลาอะไรหรือเปล่านะสิ้นคำพูดนั้นอาเธอร์เนี่ยก็ได้หันมาเหมือนอาเธอร์ตอนนี้เนี่ยกำลังจับมือเมอร์ลินอยู่นะและอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเออไม่ฉันไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามาที่นี่นะเอ๊ะแล้วว่าแต่ว่าเธอคือตัวของกินิเวียที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้มองแบบ เมื่ออาเธอร์ได้เห็นสายตานั้นอาเธอร์เนี่ยก็เริ่มคิดได้งั้นจะบอกฉันว่าเธอคือแต่แล้วเสียงของกินิเวียเนี่ยก็ได้พูดแทรก ตกใจใช่ไหมล่ะเพราะว่าฉันน่ะมาหานายถึงที่เลยไงสิ้นคำพูดนั้นอาเธอร์เนี่ยก็ได้เข้าสู่ร่างเคออส งั้นเองสินะ เธอคือเจ้าสาวของฉันกินิเวีย และภาพของม้าก็ตัดมาหาไอรอนไซต์ไอรอนไซต์ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินกลับบ้าน ไอ้เจ้าเด็กนั่นกวนประสาทชะมัดไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ากันหรือยังไง จากนั้นไอรอนไซด์ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยก็เริ่มเดินมาตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้าบ้านอัศวินที่น่าหนาทั้งสี่แห่งคำทำนายน่ะนำพามาซึ่งความโกลาหลแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้เสียงกระดิ่งนะก็ต้องดังขึ้น และเมื่อนั้นเหล่าอาณาจักรก็จะเข้ามาปราบปรามและจะมาจัดการพวกมันทั้งหมดด้วยวิญญาณและดวงใจ ด้วยดาบและโล่แห่งความเที่ยงธรรมในมือ เขาในตอนนี้จะปกป้องดินแดนแห่งนี้ และเขาคืออัศวินแห่งเคออสผู้รับใช้อาเธอร์ นี่พ่อกลับมาแล้วนะ เป็นยังไงบ้างวันนี้นะนี่เจ้านะเป็นเด็กดีอยู่หรือเปล่ากันนะ แต่แล้วก็ได้มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเดินมา คุณพ่อคุณพ่อกลับมาแล้ว สิ้นคำพูดนั้นเด็กคนนั้นเนี่ยก็ได้ไอ <coughs> ไอรอนไซด์เนี่ยก็ได้พูดกลับไป นี่เจ้าเจ้าไม่ควรวิ่งนะ และเด็กคนนั้นก็ได้พูดกลับมาว่า ท่านพ่อข้าสบายดี ท่านก็รู้ว่าที่ข้าอยู่ที่ประเทศนี้น่ะข้าไม่เป็นไรหรอกข้าเนี่ยยังสบายดี แล้วว่าแต่ว่าท่านพ่อสามารถจัดการพวกมันได้หรือเปล่า เหล่าสี่จตุรอาชาที่จะมาจ้องทำลายอาณาจักรคาเมลอตของพวกเราน่ะไอรอนไซด์เนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า ลูกน่ะไม่ต้องกังวลหรอก เรื่องนี้เนี่ยพ่อจัดการเองเพราะสิ่งไงซะสิ่งนี้เนี่ยพ่อก็สัญญาไว้กับแม่แล้ว ว่าพ่อน่ะจะคอยปกป้องลูกเดียวด้าลูกรักของพ่อ และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนาน4อัศวินตอนที่ 90 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้คือถ้าอันนี้คือในความคิดผมนะ ผมคิดว่าไอรอนไซด์โดนแกงแน่นอน ความจริงแล้วเนี่ยเหมือนเกาเทอร์เนี่ยเคยพูดรอบหนึ่งแล้วว่า ในตอนนั้นเนี่ยไออาร์เธอร์เนี่ยมันเรียกไปหลอกเว้ยมันจะแบบหลอมสมองคนอะแล้วมันก็สร้างความคิดสร้างอะไรทุกอย่างให้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น ทุกอย่างมันคือภาพลวงตา ดังนั้นในตอนนี้นะผมค่อนข้างกล้า confirm ว่า ในตอนนี้ที่ไอรอนไซด์เนี่ยกำลังหลงผิดเพราะเขาคิดว่าลูกเขาตอนนี้เนี่ยเหมือนกับกำลังป่วยบางอย่าง ดังนั้นเนี่ยต้องอยู่ที่อาณาจักรคาเมลอตเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะเขาเนี่ยจึงได้ปกป้องอาณาจักรคาเมลอตแต่ความจริงแล้วเนี่ยลูกเขาเนี่ยไม่น่าใช่เดียวดาแต่ว่าลูกเขาที่แท้จริงเลยนั่นก็คือเพอร์ซิวัลตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าใจผิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างน่าเจ็บปวดมาก และหนำซ้ำเลยคือคำพูดของกินีเวียที่ได้พูดไว้ว่า ก่อนที่ไอรอนไซด์จะตายตัวเขาเนี่ยจะนอนร้องไห้แล้วก็นอนกอดลูกท่ามกลางเลือดของเขาที่ได้ท่วมตัว บอกเลยว่ามังงะในตอนนี้เราโดน spoil เละไปหมดแล้ว <laughs> คือเหมือนโดน spoil ตอนในอนาคตที่ไม่รู้จะเป็นตอนไหนอะ่ะ คือที่ผมได้มีการสรุปมานะเป็นความคิดผมนะ ผมก็อยากรู้ว่าในตอนนี้เพื่อนทุกคนเนี่ยคิดยังไงกันบ้าง เพราะส่วนมากคนดูมังงะเรื่องนี้นะมักจะเป็นนินจา แม่งดูเสร็จฟังเสร็จแม่งหายไม่เคยเม้นเลย งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ